สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาทำตะกร้านะคะฝึกทำตะกร้าคุณผู้ชมนี่เลยจ้านี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะที่สำหรับที่จะสานตะกร้านะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะวันนี้แม่วีจะมาฝึกทำตะกร้านะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าแม่วีจะทำออกมาเป็นลักษณะไหนนะคะ ก็จะมีคนเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชม ที่จะมาฝึกทำตะกร้านะคะ ที่ฝึก ทำสานตะกร้านะคะคุณผู้ชมก็ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะคุณผู้ชม จะมาฝึกทำสานตะกร้านะคะ แล้วคุณผู้ชมนะคะไม่จะมาดูนะคะว่าแม่วีจะสานตะกร้าเป็นยังไงบ้างนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเดี๋ยว ถึงเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมเราจะเริ่มสานตะกร้ากันนะคะ นี่ไง
ได้งาน
สำหรับขั้นตอนแรกนะคะนี่เลยจ้ะอ่าพันพันหูนะคะพันหูของอ่าตะกร้านะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า
อันนี้อันนี้
ตอนนี้เริ่มพันหูนะคะ หูของตะกร้านะคะคุณผู้ชมนี่จ้ะพันให้รอบๆแบบนี้เลยนะคะนี่จ้ะ
อืม เสร็จแล้วค่ะ
พันไปพันไปแล้วแล้วก็อ่าเราแย่ลงข้างล่างนะคะเพื่อที่จะ
เสร็จแล้วก็จะเยรูนะคะ เก็บ
ยึดยึดนะคะยึดให้แน่นนะคะ
นายกไปจังหวัด
นี่ค่ะคุณผู้ชมยึดให้แน่นเลยนะคะแล้วเรานำเทปใช่ไหม
สองคนเอาโทรศัพท์มาไปมาเรียนปะเมไปมาเรียนกับตา
ฮะ มีแต่ปีจ้ะให้ปีจ้ะล่ะ
ไปอีกสองคนนะ ถ้าแตงไม่น่าจะมา
นี่เลยค่ะคุณผู้ชม อ่ายึดไว้นะคะยึดตรงนี้นะคะเพื่อให้
ไหน
ตะกร้าของเราแน่นนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ใครหมู่ห้ามีไหม
จากนั้นเราก็พันนะคะผัดพัน อ่ะที่จับตะกร้านะคะพันไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะทุกคนอ่า พากันมาฝึกนะคะนี่ค่ะ เป็นอ่าโครงการของ อบตนะคะ
อันนี้เราแบ่งครึ่งไว้แล้วมัน
แม่ครึ่งแล้ว
เราเขาจะว่างตรงไหนแบ่งครึ่งอีกยาวบอกปีก็ละ
ใส่ พันพันก็ไอ้ถุงกากบาททิ้ง จากแม่นเพียงใดเราก็เฮ็ดว่าแต่มันอยู่ก็เอา
พันพันพันแม่พัน
เดี๋ยวเด้อสาวก่อน ให้ยุ่ง
อืมมันก็พอกันหรือแต่ว่าของพี่ก็ยังไม่น้อยกว่าของตัวแล้ว
พอกันบอกพอกันละอีเมีย
ของไอ้เขียวเป็นเหลี่ยมดี ของพี่กลมหมดหมดตัวเนี่ย
เป็นเหลี่ยมด้วยเนี่ย
เจ้าของวะ เดี๋ยวพ่อตัวเป็นละเป็นไล่ไปไล่เหลี่ยม
ตอนนี้กำลังทำลายนะคะคุณผู้ชมลายตะกร้านะคะ เมื่อเราสานหูตะกร้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำลายเลยจ้า อันนี้ก็เป็นเวลาผ่านไปครึ่งวันนะคะ ทุกคนก็ขมักเขม้นนะคะนี่เลยจ้าอันนี้หูยังไม่เสร็จเลยค่ะ
เทปกาวอยู่ทางไหนพูดไกลๆ
บอกจ้ะ
เอารถเงี้ยยังล่ะ บ้านของตา
อันนี้คุณครูกำลังสอนทำลายนะคะ
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ตะกร้าจะเป็นออกมาลักษณะแบบใดนะคะคุณผู้ชม
ตะกร้า
มันจะบอกตะกร้าหรือจะบอกตะแกรง
นี่เลยจ้ะ นี่ กำลัง
ตกน้ำมัน ตกเมี่ยงกันนะ หัวแต่ว่านแล้วมันยังงอกแบบนี้แต่ ไปเปลี่ยนแล้วเมื่อวานนี่
น้ำก็เต็มนู่น
มันก็ไหลอยู่
แล้วก็ มันมันยังไหลตลอดเวลาหน้าหน้าเพื่อน
ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะเป็นลายแบบนี้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ฝึกมาทั้งวันนะคะก็ได้ลายแบบนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า
เออเอาไปไม่กูสิไปบ้านกูของเสื้อละว่า
อย่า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 
กูสิไปบ้าน
สวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เราบอกว่าจะไปหาเราต้องไปนั่น
มันไม่ต้องบอกนะเราไปจู้เลย
ฝึกทำตะกร้าวันนี้นะคะก็
เรามาไปหาเราบ้านหนอง
ใกล้สำเร็จแล้วนะคะ
เอาสองมาไปไหน
ก็เป็นลายดอกแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า
นี่ผู้เอ๋นะ เอาออกให้เบิดจนฮอดสาม
ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ
น้อง
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มันต้องมีมันเริ่มมันเริ่มมาสองแถวแถวแถวที่สามแถวที่สี่